สวัสดีครับ เช้าวันที่สิบหกสิงหาคมโอ้มาแล้วตัวนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วสีทองหัวดำมาแล้ว จังไดก็ ขอให้โชคดีเด้อครับเด้อวันนี้ ให้ซ้ำเมื่ออันจับ ไอ้ ฟ้าน้ำ เมื่อนั้นก็ เพิ่นก็ได้เลข อันนี้อยู่เด้ ได้เลขที่ เกี่ยวกับนายกอยู่เด้ ประมาณนั้นเนาะครับเนาะ ลูกชายซัมเมอร์จับมาตั้งแต่วันที่สิบสามพุ่น เบิ่งครับการปฏิบัติงาน เอากระเบื้องนี่ต้องคอยย้อนลงไปครับผม เพราะว่าจะเฮ็ดกั้นกระเบื้องให้เพิ่นเพิ่นอาจจะเคยอยู่กับกระเบื้องนี่แหละตอนตอนอยู่ฟาร์มเพิ่นเนาะ เห็นกระเบื้องก็มาหุ่มอยู่นี่กันหลายครับผม มากันหลาย หัวดำสีทองนี่ก็มาอยู่น้ำเขา รุ่นรุ่นใหญ่เลยนะครับหัวดำนี่ โตกันเพียบเลยตอนนี้ ตอนนี้ปลาเพิ่นก็อยู่หลายอยู่แต่ถ้าผมลงไปเพิ่นก็สิปลาก็จะหายไปแต่ว่ากบ กบนี่อยู่น้ำได้ คุณ ก็สิคอยเอามาร่วม เพิ่นมาห้อมกันอยู่นี่หลายเติบอยู่ครับผม คุณผู้ใดบ้านขี่ใส่มุงพร้อมบ้านนี้เอา เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิลงไปเด้อบ้านนี้ เดี๋ยวจะไปปฏิบัติงาน อ้าวครับผมบ้านนี้มาแล้วมาแล้วบ้านนี้มาแล้ว นี่แหละครับ มือมาจับนั่นบ่ให้ใกล้เลยมือมาจับ พอดีไอ้ ปลอมโต อันนี้มาเล่นน้ำเฮาเสยนี่ ผมสิปูแผ่นกระเบื้อง ต้องคอยระวังเอามาว่างลงเพราะว่าเอ่อ เพิ่นเอิ้นว่าอัน คือพอเพิ่นก็มีลูกน้องมีหยังเนาะครับเนาะเพิ่นก็เฮ็ดงานเฮ็ดหยังเพิ่นก็มาเฮ็ดให้ซุอย่างยกเว้นเอ่อ ในบ่อนี่ ในบ่อปฏิบัติการบ่อกบบ่อปลานี่เพิ่นให้เฮ็ดเอง เพิ่นให้ผมลงมือเฮ็ดเองที่จริงเพิ่น ถ้าเพิ่นพาทีมงานเพิ่นเฮ็ดกับ ประมาณคราวเดียวก็แล้วครับผม เป็นการเรียนรู้ของเราเองอะไรเองเป็นการทำเองเนาะบ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วนี่คือจังจังซี่ล่ะนี่ บ่ว่าสิเป็น เหล้าไก่ลงสีหยังทุกอย่างที่เป็นหัวเป็นหยังทุกอย่างนี่เพิ่นเฮ็ดให้เบิดยกเว้น อันนี้เป็น ให้เจ้าของเฮ็ดเอง ผมก็มาเฮ็ดนี่แหละครับสี่มุมนี่ มุมแดงมุมน้ำเงินเฮ็ดไอ้ คือผมเฮ็ดเองเบิดนี่ทั้งเบิดนี่ บ่ว่าสิกางสะแล่นแพงแยงตอกเสาไม้ไผ่หยังทุกอย่างนี่ผมเฮ็ดเองเบิดเพราะว่า เพิ่นให้ผมเฮ็ด <laughs> เพิ่นให้ผมเฮ็ดแต่ว่างานก่อสร้างผมเฮ็ดบ่เป็น ไม้ไผ่กันนี่แหละครับไม้ไผ่ได้ประโยชน์หลายแห่งนี่ ไม้ไผ่ทั้งหมดเลยนี่ลำไม้ไผ่ทั้งหมดเลยนี่ บ่ได้หาซื้อบ่ได้ เอาของไผ่เลยครับนี่ของเจ้าของอย่างเดียวครับผม ปล่อยน้ำใหม่ลงมาเห็นบ่นี่โอ้ยเพิ่นได้น้ำใหม่กันได้บัดนี้ ปล่อยน้ำใหม่จากไอ้ บ่อใหญ่ บ่อใหญ่มันมีเอ่อน้ำมันสูงกว่าครับผม ปล่อยลงมาเรื่อยๆ สายดึงน้ำก็มีแต่ว่านี่มันยังเป่งได้อยู่ พุ่น ก็มาอยู่น้ำเฮานี่แหละ จะใช้จอบขุดก็ต้องระวังเพิ่นเด้เนี่ยตบหัวตบหยังได้ บัดอัน ย่ามสิจับก็ต้องมาอีกมาดหนึ่งเด้ย่ามสิจับนี่ ย่ามสิจับต้อง ปิดหน้ามาบ่ปากนะครับผม นี่แหละครับผม บ่แม่นว่าคือมาเฮ็ดผู้เดียวไปเฮ็ดอีหยังคือมาเฮ็ดอยู่ผู้เดียวผมผมอัน เจตนาคือ พอเพิ่นมีคนอยู่เพิ่นมีลูกน้องมีทีมงานแต่ว่าเพิ่นให้เฮ็ดเอง ให้ลงมือเฮ็ดเอง ผมก็เป็นห่วงกบที่จริงคันเลี้ยงประมาณจังซี่มันก็จบแล้วล่ะแต่ว่าบัดนี้มันมีเกี่ยวกับงูมาเนาะ เกี่ยวกับงูก็เลยต้อง กั้นกระเบื้องสี่มุมคือเวทีมวยนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวสิเอาอันน่วมฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินมาแฝนไว้อยู่ พูน แม่นเบิด เฮาจับบักจกเฮาเฮ็ดหยังนี่เบิด เกาะเฮาเบิดเลยนี่ ก็ดีครับเพิ่นมาโฮมกันอยู่นี่กันถึงเวลามา ถ้าล้อมครบสี่มุมแล้วก็อาจจะ ทยอยจับเข้ามาแหน่หยังแหน่ กินน้ำแหน่โอ้ยเสียงปลาคอใหญ่แล่นจวดจวดอยู่เรื่อยอยู่ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต ทำงานเด้อครับเด้อบัดนี้